ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายทองสุข พรมอ๊อต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ด้วยความยินดียิ่ง ผู้ขอรับการประเมิน นายทองสุข พรมอ๊อต ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาปี วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัว นายทองสุข พรมอ๊อต เกิดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2509 ปัจจุบัน อายุ 55 ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด กสม. การบริหารการศึกษา
ตอนที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวาปี จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และการศึกษาภาคบังคับที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน เน้นความเป็นไทย และยึดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่าย รวมทั้งจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานของโรงเรียนให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขต 2 ทราบเป็นประจำทุกปี และจัดให้มีการประกันคุณภาพภายในทุกปีอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับชุมชนในกิจกรรมต่างๆ ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี การส่งเสริมความสามัคคี เช่น กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในชุมชน ประเพณีความสำคัญทางศาสนา และวันสำคัญของชาติ ตลอดจนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่างๆ จนทำให้เกิดความร่วมมือ ความเข้าใจที่ดีต่อกัน เกิดความรักและความภาคภูมิใจในโรงเรียนและชุมชน 2. ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านวาปี ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษา เสนอแนะแนวทางพัฒนา เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และบริบทของสถานศึกษา และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมครูให้ใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมทางการศึกษาในการเรียนรู้ เพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ในการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยจัดให้มีการวัดประเมินผลตามกำหนดในแผนงานประจำปีทุกระดับชั้น รวมทั้งวางแผนจัดทำโครงการนิเทศภายในที่ชัดเจน มีการจัดทำเครื่องมือการนิเทศภายในที่สอดคล้องและครบถ้วน มีการสรุปผลการนิเทศ นำผลไปใช้ในการปรับปรุงการนิเทศให้เกิดผลที่ดีขึ้น ในด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในด้านการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรอย่างครบถ้วน มีการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างวินัยนักเรียนอย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ได้บริหารจัดการดำเนินการวางแผนพัฒนาโรงเรียน จัดองค์กร จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบการประกันคุณภาพภายใน การควบคุมภายใน การบริหารงบประมาณ พัสดุและสินทรัพย์ มอบหมายครูผู้รับผิดชอบ จัดทำบัญชีรายรับจ่ายเงิน และพัสดุให้เป็นปัจจุบัน ถูกต้องตามระเบียบ การบริหารจัดการด้านบุคคล ได้มีการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา วิเคราะห์ความต้องการและจัดแผนอัตรากำลังโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านอาคารสถานที่ ได้กำหนดการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความสะอาดเรียบร้อยสวยงาม นอกจากนี้ ชุมชนในเขตบริการยังให้การสนับสนุนทั้งแรงกายแรงใจ และเสียสละกำลังทรัพย์ในการร่วมพัฒนาโรงเรียน เช่น การอุทิศเวลาในการทาสีโรงเรียน โดยไม่ได้ใช้งบประมาณจากทางโรงเรียน และยังได้จัดทำแผนโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา 4. ด้านการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ ได้มีการวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ และคุณลักษณะสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาผู้ร่วมงานให้สามารถปฏิบัติงานได้เต็มตามศักยภาพ โดยศึกษาจุดเด่น จุดด้อยของผู้ร่วมงาน กำหนดจุดพัฒนาของแต่ละคน และเลือกใช้วิธีการที่เหมาะสมกับการพัฒนาด้านนั้นๆ รวมทั้งวางแผนงานขององค์กรได้อย่างมียุทธศาสตร์ เหมาะสมกับเงื่อนไขข้อจำกัดของผู้เรียน ครู ผู้ร่วมงาน ชุมชน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม นำไปสู่การปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพสูง มีความคุ้มค่าและเกิดผลอย่างแท้จริง 5. งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการบริหารกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนพันดอน ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานดีเด่น ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันภาพยนตร์สั้นระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันภาพยนตร์สั้นของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ได้รับคัดเลือกจากสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 รายการข่าวนอกลู่ ให้ออกอากาศในวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ในหัวข้อ การวาดภาพระบายสีผนังอาคารเรียน ตอนที่ 2 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายทองสุข พรมอ๊อต มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีความรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม และให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ รวมทั้งรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน สวัสดีค่ะ